วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งน้ำข้นกันนะคะ เนื้อสัตว์จะเป็นกุ้งเป็นปูปลาหอยอะไรได้หมดนะคะ แต่จะเป็นน้ำข้นนะคะ ตอนนี้เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ วันนี้ก็คือแม่ขุนทองก็เตรียมกุ้งนะคะ เมื่อวานทำคลิปของไอ้ กุ้งอบวุ้นเส้นไปแล้วก็มีกุ้งเหลืออยู่สองตัวนะคะ กุ้งตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ แม่ขุนทองก็ปนๆกันเอาเอาที่เรามีนะคะ จะเป็นปลาเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็ประมาณตามที่เราชอบนะคะ ประประมาณนึงนะคะ ก็ประมาณสักไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ก็จะมีน้ำพริกเผานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เออครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะมีคนอร์ก้อนนะคะหนึ่งก้อนนะคะรสไหนก็ได้นะคะ ก็จะมีเครื่องเทศก็จะมีพริกขี้หนูสวนบุบนะคะ หรือโขกนะคะ ประมาณนึงที่เราชอบนะคะ แล้วก็จะมี เห็ดฟางนะคะ สักประมาณแปดดอกนะคะ จะมี นมสด ห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะนะคะ เอาเอาตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ เครื่องเทศก็จะมีข่านะคะ หั่นแว่นมันมีข่าอ่อนอยู่ สัก เจ็ดแปด แว่นนะคะ แม่ขุนทองหั่นไว้นะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้สองต้นนะคะ หั่นหั่นเป็นท่อนใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีรากผักชีหนึ่งรากนะคะ หัวหอมแดงบุบนะคะหนึ่งหัวนะคะ หัวหอมแดงนะคะ แล้วแม่ขุนทองจะพูดเรื่องตะไคร้นิดนึงนะคะ ตะไคร้อยากให้หั่นท่อนใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้าหั่นท่อนเล็กๆแบบนี้เราจะเอาไว้โขลกนะคะ แต่แม่ขุนทองเคยมีประสบการณ์นะคะ หั่นเล็กแล้วก็เวลาซดเข้าไปมันมันปักที่คอนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงในการที่ทำน้ำต้มซุปหรือต้มยำนะคะ ที่ใช้ ตะไคร้ที่หั่นซอยเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงกับการที่เราจะซดนะคะ บางทีเราทานเร็วๆอย่างเงี้ยนะคะ มันยังไม่ ได้ระวังนะคะ มันก็อันตรายนิดนึงแชร์ประสบการณ์นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมีน้ำสะอาดนะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะ สูตรนี้ก็จะเป๊ะ รสชาติเป๊ะทุกๆถ้วยเท่าๆกันเลย มันสามารถที่จะไปทำขายได้นะคะ เพราะแม่ขุนทองก็ทำอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเราเริ่ม ทำต้มยำกันเลยนะคะไปก่อนนะคะ ก็คือใส่น้ำสะอาดลงในหม้อนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเครื่องเทศทุกตัวนะคะ ลงไปเลยนะคะ จะไม่รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วค่อยลง ก็สูตรใครก็สูตรใครเนาะอย่าว่ากันนะคะ เครื่องเทศทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ลงไปเลยนะคะ ก็มี ก็ยกเว้นนมสดนะคะ ที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ นมสดแล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะ ไม่ได้ใส่ ก็จะใส่ไปทั้งเห็ดด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ พร้อมกันทีเดียวนะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้เวลาต้ม เราเราต้มต้มยำไปนะคะ เครื่องเทศมันจะค่อยๆเฮิร์บของมันนะคะ กลิ่นสมุนไพรมันค่อยๆออกนะคะ ในความที่ร้อนขึ้นเป็นลำดับนะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเบาไฟลงนะคะ อ่า ตอนนี้แม่ขุนทองก็จะเตรียมถ้วย ไว้นะคะ จะใส่ ใบมะกรูดฉีกนะคะ เอาแกนกลางออกนะคะ ค่อยๆฉีกทีละใบใส่นะคะ ต้นหอมผักชีใส่ไว้นะคะ จะไม่ใส่ไปตรงหม้อนะคะ จะใส่ตอนเสิร์ฟนะคะ พอเราจะตักไอ้ ต้มยำลงไปโปะหน้าตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะ ตัวโรยนะคะ ผักโรยจะได้สีสวยเหมือนเดิมนะคะ จะไม่ต้มไปพร้อมกันนะคะ แยกออกมานะคะ ก็คนนิดนึงนะคะ ต้มไปจนทุกอย่างเดือดนะคะ แล้วก็รอให้เห็ดสุกนะคะ สักประมาณไม่เกินสองนาทีสามนาทีนะคะ แล้วเราค่อยใส่กุ้งลงไปนะคะ นี่ก็จะหอมเครื่องเทศขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ไป ส้มอีกสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าตัวใหญ่ก็จะสุกช้านิดนึงนะคะ แต่ยังไงกุ้งมันสุกเร็วอยู่แล้วนะคะ เราก็ลดไฟลงนะคะ ลดไฟลง เดี๋ยวเราก็จะมาเติมนมสดนะคะ เติมนมสดลงไปนะคะ เติมน้ำส้มสดลงไปนะคะ สีจะสวยเลยนะคะ รอให้เดือดปุดๆอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ อ่าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะ แล้วก็จัดจานเลยนะคะ นี่นะคะ ต้มยำของเราสีสวยไหมคะ